พามาชมนาฬิกา High-Tech Ceramic สีขาวนะครับ รุ่นนี้เป็นไซส์ของคุณผู้หญิงนะครับ รุ่น อาร์ สองเจ็ดศูนย์เจ็ดสองศูนย์หนึ่งสอง ครับ ก็ไซส์กำลังน่ารักครับ ไซส์นี้อยู่ที่ สามสิบ มิล แล้วก็เป็นกระจก sapphire นะครับ เครื่อง Quartz การรับประกันของ Rado เราเนี่ยจะรับประกันตัวแบตเตอรี่ สอง ปี แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องหากมีปัญหาก็สามารถ service ฟรีภายใน ห้า ปีครับ ก็ซ่อมฟรี ถ้ารุ่นนี้ก็จะมี index หลักชั่วโมงครับ แล้วก็ตัวเข็มนาที เข็มชั่วโมงนะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ ชัดเจนนะครับ ก็จะเป็น Night Light Room หรือว่า Super Luminova แล้วแต่จะเรียกนะครับ หรือว่าพรายน้ำ ก็จะเห็นในที่มืดนะครับ แสงสลัวๆเนี่ยกระทบแสงเนี่ยก็จะเห็นเวลาชัดเจน ตัววัสดุเนี่ยจะทนทานต่อการขีดข่วนน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะครับ ใส่สบาย ไม่ระคายเคืองผิวนะครับสำหรับท่านที่แพ้ง่าย กับวัสดุพวกนิกเกิลพวกเนี้ย High-Tech Ceramic จะไม่มีอาการแพ้ แล้วก็ปรับอุณหภูมิเข้ากับผิวเราได้เร็ว สวยงามครับ ตามนี้เลยครับผม สวยจริงครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ